ไม่ครับคุณพ่อ ผมอยากใช้ชีวิตเหมือนนก ที่โบยบินอย่างอิสระ เพราะผมเบื่อสังคมแห่งการแย่งชิง ที่มีแต่ความเห็นแก่ตัว
คุณจุ๋มครับคุณจุ๋ม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ แวะซื้อมาม่าที่เซเว่นก็ยังดี
โอ้ยวันนี้เป็นวันสำคัญ เราต้องเชือดบริษัท LFT ให้ได้
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าผมเบื่อชีวิตอิสระ ผมก็กลับเองนะครับคุณพ่อ แค่นี้นะครับ
คุณจุ๋มคะคุณจุ๋มดูไอ้คนจรจัดนั่นสิ มันมานั่งข้างรถหรูใครก็ไม่รู้ค่ะ
จริงด้วย แหม เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ
คุณจุ๋มครับ ผมว่าถ้าเจ้าของรถมาเจอ คงไม่โอเคแน่
หนูว่าเรามาทำความดีช่วยเหลือสังคมกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
ๆ ได้เลยครับคุณจุ๋ม
บีม Attack
Yes sir.
มีอะไรเหรอครับ
วันนี้นะคะ เราจะมาช่วยเหลือสังคมกันค่ะ ไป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 
นั่นมันคนที่เราจะมาคุยงานด้วยนี่คะ
ใช่ ทั้ง3บริษัทเลย คุณเดี่ยวจากบริษัท CVM คุณบีมจากบริษัท LKT และนี่คุณจุ๋มจากบริษัทจิตรชื่อฤทัยสัพพาย น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ผมผิดอะไรครับ ทำไมต้องทำผมถึงขนาดนี้
ก็แกจะมาขโมยรถหรูน่ะสิ ดีนะ ที่ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างพวกฉันมาทัน
บีม
คะ
Attack
Yes sir.
คุณทำอะไรเนี่ย
อย่าค่ะคุณออม
ทำความดีนี่ มันมีความสุขจริงๆเลยนะ
ค่ะคุณจุ๋ม
นี่ขนาดคนจรจัดยังเละขนาดนี้ แล้วเราจะไปเหลือเหรอฟ้า
ป่ะ เราไปหาอะไรบันเทิงบันเทิงทำกันต่อดีกว่า
ครับ คุณจุ๋ม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ทำไมเขาถึงทำกับคุณขนาดนี้หรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของผมก็ได้ครับ
ฟ้า เอาของให้เขาไป
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ของผมหนี้3.2 ล้านใช้หนี้มาแล้ว500,000ครับ
อืม แล้วของบีมล่ะ
ของหนูหนี้2 ล้านใช้หนี้มาแล้ว500,000เหมือนกันค่ะ
ส่วนของฉันหนี้7 ล้าน ใช้หนี้มาแล้ว1 ล้าน ถ้ารวมกันแล้วก็สามารถยึดบริษัทมันได้
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
มีข่าวดีกับข่าวร้าย พวกเธอจะฟังข่าวไหนก่อน
ขอฟังข่าวดีก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่มี มีแต่ข่าวร้าย และข่าวร้ายก็คือ บริษัทเธอต้องโดนยึด
ได้ไงคะ
คุณจุ๋มคะ หนูใช้หนี้พวกคุณทุกเดือนนะคะ
ที่ใช้หนี้มันแค่เศษเสี้ยวของดอกเบี้ย
ใช่ ยอดหนี้ทบต้นทบดอก 3 บริษัทรวมกัน เป็นเงิน 50 ล้าน
แบบนี้มันโกงกันนี่ ใครบอกว่าโอถ้าไม่มีเงินมาชดใช้ก็โดนยึดบริษัท ฉันไม่ยอม
ไม่เอาจะทำไม
จะทำไมล่ะ
ฉันขอพักการประชุม แล้วบ่าย ค่อยมาประชุมกันต่อ
กินน่าอร่อยจังเลยเนาะ
อ้าว คุณนั่นเอง กินด้วยกันไหมครับ ยังเหลืออีก2ไม้
กินเลย ตอนนี้พวกเรากินไม่ลง
อ้าว เป็นเพราะว่าผมกินตะกาตะกามเหรอครับ
ไม่เกี่ยวกับนายหรอก พอดีบริษัทฉันกำลังจะโดนยึด
โดนยึด
ใช่ ก็3 คนเมื่อเช้าแหละ เขารวมหัวกันจะยึดบริษัทคุณออม ถ้าคุณออมหาเงิน50 ล้านมาใช้หนี้ไม่ได้ บริษัทของคุณออมก็จะต้องโดนยึด
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ ฟ้า คุณจุ๋มเรียกแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะคุณออม
ไปก่อนนะ
ครับโชคดีนะครับ คุณพ่อครับ ผมพร้อมจะกลับไปทำงานแล้วครับ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ได้เวลาต้องมาช่วยคนและเพื่อนยาก
อ้าว สรุปเงิน50 ล้านจะโอนเลยไหม สแกนจ่ายก็ได้นะ
หนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ้าว แบบนี้เธอก็เอาบริษัทของเธอใส่ตะกร้ามาให้พวกฉันได้เลยนะ
ไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวพวกฉันแบ่งกันเอง
สรุปถ้านับ1 ถึง 3ไม่มีเงินมาวางฉันยึดเลยนะ
คุณจุ๋มคะ หนูขอความเมตตา
คุณออม
แล้วเธอคิดว่าหน้าอย่างฉัน มีความเมตตาเหรอ <laughs> หนึ่ง
ยังไงก็ได้ ให้หนูผ่อน2 เท่าหนูก็ยอม
สอง โอกาสมันเหลือน้อยแล้วนะ จะสามเลยดีไหมนะ สองนิด สองหน่อย สองน้อย เอาล่ะก่อนจะนับสามเธอเอาเอกสารไปเซ็นก่อนแล้วกัน บีมเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ฟ้า ตรวจเอกสารหน่อย
ได้ค่ะคุณออม
อะไรเหรอฟ้า
สองคนนี้เขานามสกุลจิตรชื่นฤทัยค่ะคุณออม
<laughs> ถูกต้อง พวกเราคือแม่ลูกกัน
ที่แท้ พวกคุณก็วางแผนยึดบริษัทฉัน
รู้มันก็สายไปเสียแล้ว ฉันจะนับสามแล้วนะ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ช่วยลูกช้างด้วยเถิด
สาม
ขอเลขที่บัญชีด้วยครับ
นี่นายที่ฉันให้ไก่ย่างนี่
นี่แกเป็นใคร
ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่ผมมีเงินใช้หนี้แทนพวกเขาก็แล้วกัน
นี่ นาย เงินตั้ง50 ล้านเลยนะ นายจะเอามาจากไหน
ดี ถ้าแกไม่ได้พูดเล่นก็โอนมา
ผมเปลี่ยนใจแล้ว
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
คุณวัน ช่วยเช็คสถานะบริษัท CVM LKT จิตชื่อและไทยซัพพลายให้ผมหน่อยสิ ถ้าผมจะซื้อทั้ง3บริษัทนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่
ได้ค่ะคุณจิรายุ
คุณแม่ คุณวันใช่เลขาของท่านดร.ดนัยหรือเปล่าคะ
ใช่ลูก หรือว่าคนนี้เขาจะเป็น
คุณจิรายุ ลูกชายของท่านดร.ดนัย
ได้ข้อมูลแล้วค่ะ 3 บริษัทนี้เป็นลูกหนี้เราค้างชำระมา 3 เดือน ถ้าจะซื้อใช้งบแค่ 350,000 ค่ะ
โอนเงินไปให้พวกเขาได้เลยนะครับ ผมซื้อ ขอบคุณครับ
คุณแม่ของจริงหรือเปล่าคะ เงินเข้าแล้วของจริงลูก
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของทั้ง3บริษัทแล้วหนี้สินทั้งหมดของเราถือว่าหายครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่คะ หนี้สินก็ไม่ได้แถมบริษัทก็ยังโดนยึดอีกแล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
เอ้ย ป้าขอโทษจ้ะป้าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรป้าฉันยืนหัวโดดอยู่แท้ๆยังมีหน้ามาทำเซอร์ซ่าเหมือนคนชราไร้ประสิทธิภาพอีก ดูสิเนี่ยฉันอุตส่าห์ตัดชุดราตรีมาเพื่องาน VVIP นี้โดยเฉพาะ ถ้าชุดฉันมีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวนะป้า ป้าโดนแน่
แต่หนูจ๊ะเมื่อกี้ป้าก็เดินของป้ามาตามปกติเป็นหนูเองไม่ใช่หรอที่มัวแต่เล่นโทรศัพท์แล้วก็มาชนป้า
ห้ามลุก นี่ป้าเถียงเหรอแน่มากนะที่กล้ามาโทษว่าเป็นความผิดฉัน ฉันไม่ผิดป้านั่นแหละที่ผิด
เออป้าผิดเองก็ได้จ้ะป้าขอโทษอีกครั้งนะ
ขอโทษ แล้วฉันจำเป็นต้องยกโทษให้ป้าเหรอจริงๆป้าไม่ได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ภัตตาคารของเลขาวันหรอกนะเพราะว่าป้าอายุปูนนี้แล้ว เรียกว่าเด็กมันกระดาษป้า ไม่ต้องมาทำหน้าสงสาร คอยอยู่นะ ถ้าเลขาวันมา ฉันจะให้เลขาวันไล่ป้าออก
อย่าเลยอย่าไล่ป้าออกเลยป้าไหวล่ะป้ายังมีภาระนะหนูนะ
ไม่รู้ ขอคิดดูก่อน ป้านั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้นะ คุกเข่าไว้ จนกว่าฉันจะสั่งให้ไป ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นอยู่กับใคร
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ฉันก็นึกว่าใคร
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะ ฝน
ค่ะพี่เดียว
แกเห็นอย่างที่พี่เห็นไหม
เห็นอะไรเหรอคะพี่เดียว
ก็พวกผู้ดี มือถือสากปากถือศีลยังไงล่ะ
อุ๊ยฝนก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกค่ะฝนเห็นแต่ พวกผู้ดีจอมปลอมทำตัวสูงส่งทั้งที่จริงแล้วตัวตนของเขามาจากโคลนตม เป็นได้แค่ปลิงทะเลเกาะแข้งเกาะขาเกาะบารมีของเลขาวัน
นี่พวกเธอ ว่าฉันเหรอ
คุณบีม อย่าร้อนตัวสิครับ พวกผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย โถโถโถป้า น่าสงสารจังเลยนะครับ มาครับ ลุกขึ้นเถอะครับป้า นั่งนานๆมันเมื่อย คุณบีม คุณไม่รู้เหรอว่า CEO คนใหม่ เขาชอบคนที่มีเมตตา
นั่นสิคะคุณบีมฝนรู้นะคะว่ามันฝืนจิตใจคุณบีมที่ต้องมีเมตตา แต่เดี๋ยวฝนกับพี่เดี่ยวจะทำให้ดูค่ะว่ามันทำไม่ยาก
พวกเธอจะทำอะไร
ฝน โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยสิ ว่าคนระดับสูงเขาวางตัวกันยังไง
ค่ะพี่เดี่ยว ป้าคะ
ไงครับคุณบีม
นี่มันอะไรกันคะ โปรยเงินใส่ป้าทำไม
ฉันจะจ้างป้าเช็ดเก้าอี้ให้พวกฉันหน่อย
เออตอนนี้ป้าไม่มีผ้ารอสักครู่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ ป้าก็ถอดกั๊กป้าออกมาเช็ดสิ เอ้าเร็ว
ฝน ผู้ดีเขาไม่ตะโกน เร็วครับป้า อย่าให้ผมมีน้ำโห
ค่ะ
ไม่ต้องค่ะป้า ป้าไม่ต้องทำค่ะ
ไทยใหม่เนี่ย
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะคะ แต่ฉันแค่อยากบอกว่า ป้าเขาเป็นเด็กเสิร์ฟไม่ใช่ที่รองรับหรือสนามอารมณ์ของใคร เพราะฉะนั้นพวกคุณควรรู้หน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะ อย่าให้ฉันต้องสอน
นี่เธอเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดกับพวกฉันแบบนี้
ฉันเป็นแขกของงานนี้ค่ะ
แขก หนังหน้าอย่างเธอเนี่ยนะเป็นแขกของงาน VVIP ฉันว่าเลขาวันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยถึงได้เชิญเธอมาโถโถโถ สภาพ ฉันก็ไม่ได้อยากกับบุริจี้หรอกนะแต่แต่งตัวแบบนี้ จะไปเด็ดดอกไม้ที่ไหนล่ะจ๊ะ
แต่งเหมือนพวกมันนอกเข้ากรุงเลยอ่ะพี่เดียว
จริง นี่เธอ งานระดับ VVIP ต้อนรับ CEO คนใหม่เลยนะ ถ้าเธอไม่บอกว่ามางานนี้ ฉันเห็นข้างนอก ก็คงคิดว่าเธอไปเล่นลิเกซะอีกมั้ง
นี่แม่สาวเดทลายดอก กลับบ้านไปตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ เพราะที่นี่เขามีแต่คนฐานะสูงๆชาติตระกูลดีๆ เธอคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ฉันไม่กลับหรอกค่ะ ทำไมฉันต้องกลับด้วย
ฉันไม่ได้บังคับอยากอยู่ก็อยู่แต่เธอไม่รู้สึกคันบ้างหรอ
ทำไมฉันต้องคันคะ ฉันก็อาบน้ำมา หรือคุณไม่ได้อาบ
นี่แก ยอกย้อนฉันเหรอ ฉันจะบอกเลขาวันว่าแกมาป่วนงานนี้
บอกเลยค่ะ ฉันไม่กลัว เพราะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
แกอยากมีเรื่องกับฉันเหรอ
ฉันไม่ได้อยากมี คุณนั่นแหละที่อยากมี
นี่แก
พี่เดี่ยว ฝนไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมีแต่พวกชั้นต่ำกักกัน ฝนว่าเราไปนั่งกันเถอะค่ะ
ก็ดีเหมือนกันฝน นี่ไง ที่สำหรับพวกเรา We Kiss My
ลงไป
อ๋อ นึกว่ามาจากบริษัทอะไร LKT บริษัทกระจอกนี่เอง
สงสัยมันจะมาคุยกับ CEO คนใหม่หวังอัปเกรดบริษัทตัวเองแน่ๆเลยค่ะพี่เดียว
หัวหมอจริงๆนะเธอ
ฉันหวังว่า CEO คนใหม่คงจะเป็นคนเทคดี ไม่มองเศษสังกะสีเป็นเพชรหรอกนะ
ป้าครับ
คะ
มัวยืนทำอะไรอยู่เหรอครับ ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ค่ะค่ะสักครู่นะคะ
อ้าวเหรอคะเลขาวัน น่าเสียดายจัง ที่เลขาวันจะไม่ได้มาร่วมงานแล้ว แต่ CEO คนใหม่ยังจะมาอยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ บริษัทบีมพร้อมที่จะคุยกับท่าน CEO อยู่แล้ว โอ้ยบีมมั่นใจค่ะ ว่าบริษัทบีมชนะบริษัทอื่นแน่นอน ค่ะค่ะค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเลขาวัน
โอ๊ย ขอโทษค่ะขอโทษ
อุ๊ยรองเท้าส้นสูงเปื้อนหมดเลยอ่ะ
ป้า มาเช็ดส้นสูงให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออได้จ้า
อย่าค่ะป้า นี่คุณคะกะอีแค่น้ำเปล่าเดี๋ยวมันก็แห้งไม่จำเป็นต้องให้ป้าเขาเช็ดหรอกค่ะ
เธอพูดแบบนี้เหรอ เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าส้นสูงฉันมันแพงแค่ไหน เผลอๆนะมันรวมชีวิตพวกเธอสองคนรวมกันมันยังถูกกว่าส้นสูงฉันเลย ป้า มาเช็ดเดี๋ยวนี้
เออ
บอกให้นะนี่คุณหยุด
ฉันว่าเธอไม่ต้องใส่ส้นสูงให้เมื่อยเท้าหรอกเพราะต่อให้ใส่สูงแค่ไหนมันก็ไม่มีทาง ทำให้นิสัยและจิตใจต่ำๆของเธอสูงขึ้นได้หรอก
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยปากดีแบบนี้เอาน้ำล้างปากหน่อยก็แล้วกัน
ระวังลูก
เลขาวัน
ไหนเลขาวันบอกว่าไม่มาไงพี่เดียว
นั่นสิ
นี่คุณทำอะไรของคุณคะคุณบีม บีมจะไปสาดน้ำใส่นางนี่นะคะ มันปากดีใส่บีม แต่มันไปโดนเลขาวัน บีมขอโทษค่ะ นี่คุณบีมคุณจะสาดน้ำใส่ท่าน CEO เลยเหรอ ฮะ ท่าน CEO
ใครเหรอคะ
อย่าบอกนะว่าเธอคือ CEO คนใหม่ อะไร ฉันไม่ได้เป็น
เอ้า ถ้าเธอไม่ได้เป็น แล้วใครเป็น
ฉันเอง เป็นยังไงฉันแสดงละครเนียนไหม
ป้า
อึ้งเลยเหรอที่เห็นฉันในสภาพนี้ ฉันยอมลงทุนเจ็บตัว ยอมให้พวกเธอดูถูกเหยียดหยามสารพัด ฉันว่ามันคุ้มนะกับการที่ได้เห็นท่าแท้ของพวกเธอ <laughs> จิตใจเน่าเฟะ กิริยามารยาทก็ทราม คนแบบพวกเธอเนี่ยน่ะเหรอจะมาขอคุยงานกับฉัน ฝันไปเถอะ
ท่านซีอีโออย่าโกรธพวกเราเลยนะคะ ใช่ใช่พวกเราขอโทษค่ะ
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ไม่ ฉันไม่ให้โอกาสพวกเธอฉันจะเตือนอะไรพวกเธอให้นะพวกเธออย่าทำจิตใจให้เหมือนน้ำเลยที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำถ้าพวกเธอไม่ฟังคำเตือนของฉัน ก็อย่าหวังเลยว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
พวกเราขอโทษจริงๆค่ะ ใช่ใช่พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ
พวกเราจะปรับปรุงตัวครับ
นี่หนู เราไปหาที่คุยที่อื่นกันดีกว่า ป้ามีเรื่องจะคุยกับหนูเยอะเลย
ค่ะท่าน CEO
เราไปกันเถอะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับท่านซีอีโอ
ขอโทษพวกเราจริงๆเหรอ ก็ใช่เลยสิ เป็นเพราะเธอเลย
เธอไม่น่าไปสาดน้ำเขาเลยอะ
อะไรอ่ะ พวกแกก็ไปว่าเขาเหมือนกันอย่ามาโทษฉันฝ่ายเดียวสิ ซีอีโอค่ะ ทำตัวเองทั้งนั้น
อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อหอม